สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การเลี้ยงควาย ต้อง อย่าให้ขาดโอกาสในเรื่องของ การเตรียมเขาเรียกว่า ควายเอาไว้จำหน่าย ในโอกาสต่อไปนั่นก็คือในเรื่องของการสะสมควายครับ นี่ลุงบุญส่งก็ต้องพยายาม สะสมในเรื่องของ ควายเอาไว้เพื่อที่ จะมีโอกาสต่อไปคือในเรื่องของ ควาย เขาเรียกว่า มีน้อยราคาก็สูงขึ้นครับ นี่คือในเรื่องของ การ พอดีควายไอ้ผม เปิด ในเรื่องของไม้กั้นคอก ไม่ทันเสร็จนะครับนะแกก็รีบดันออกมา เพื่อที่จะไปกินหญ้าครับ นี่ก็คือในเรื่องของ เราจำเป็นที่จะต้อง นำเสนอข้อมูลเพื่อให้เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานๆทุกคนที่ ได้เข้าใจในเรื่องของ การเขาเรียกว่าการทำอาชีพ ต่อเนื่องนะครับนะโดยต่อเนื่อง นั่นก็คือในเรื่องของมันเป็น วัฏจักรหรือในเรื่องของ ราคาควาย นะครับนะ ย่อมมีขึ้นมีลงตามเขาเรียกว่าตามปริมาณของ คนเลี้ยงถ้าเลี้ยงเยอะ ควายมีเยอะ ก็ถูก ในเมื่อควายมีน้อยราคาก็แพง นี่คือเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่ากลไกการตลาดนะครับนะไม่ว่า อาชีพไหนๆนะครับนะ ถ้ามี ความต้องการ น้อย ของสินค้านั้นก็ถูก นะครับนะเพราะผลิตกันมาก ถ้าตราบใด นะครับนะ ความต้องการ มีมากนะครับนะควายหรือสินค้าอื่นๆก็แพง นะครับเพราะว่า เป็น ของที่มีน้อยนั่นเอง นี่ก็คือในเรื่องของที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจหลักในเรื่องของกลไกการตลาดครับ ลุงบุญส่งก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง พยายาม ให้แนวคิดและคำแนะนำจากเพื่อนๆ FC ที่ ทำมาหากินหรือการดำเนินชีวิตไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จ ก็คือในเรื่องของ การ กระทำหรือการดำเนินชีวิตนั้นโดยไม่ต่อเนื่องครับ นี่เป็นผลเสียในเรื่องของ การเขาเรียกว่าเสียโอกาสนะครับ ที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจในเรื่องของ วิธีการดำเนินชีวิตและวิธีการเตรียมพร้อมนะครับ อย่างลุงบุญส่งนี่เตรียมพร้อมโดยตลอดในเรื่องของ ควายที่ลุงบุญส่งเลี้ยงก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง ควบคุมดูแล ควายให้ ก็เรียกว่าอยู่ดีกินดีแต่ว่าลุงบุญส่งนั้น ก็ยังทำ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าคอกควาย นะครับนะก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับนะก็ต้อง ให้ควายนั้นนอนตากฝนและก็นอนในเรื่องของ ในคอก นี้ก็เป็น เขาเรียกว่า เป็นการพัฒนาในเรื่องของคอกนะครับนะยังไม่ สมบูรณ์ แต่ลุงบุญส่งก็ต้อง ให้เขาอยู่แบบธรรมชาตินะครับนะโดยปกติแล้ว สัตว์เมื่อก่อนนั้นก็เป็นสัตว์ป่า นะครับนะในเมื่อเขาอยู่ในป่าเขาก็ไม่มี หลังคาสังกะสีอะไรแต่ว่าถ้า มาอยู่กับคนคนก็พยายามพัฒนาที่ให้มีเขาเรียกว่าคอกที่ ถูกสุขลักษณะ แต่ลุงบุญส่งก็ ทำคอกแต่เป็นเขาเรียกว่าคอก เก็บฟางทำเก็บฟางเขาเรียกว่าโรงเก็บฟาง ลุงบุญส่งก็ให้ไปอยู่ในคอกนั้นประมาณ2 ปี แต่ก็ไม่วายนะครับนะไม่วายที่จะต้องเขานอน โคลนควายหรือขี้ควาย คือเป็นในเรื่องของ ธรรมชาติของควายครับนะเขา เพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของ ยุงลิ้น อะไรมากัดข่วนเขาเขาก็นอนโคลนนั้นก็ปกป้องเขาได้นี่คือธรรมชาติของควายครับ ลุงบุญส่งนั้น ก็ต้อง เข้าใจในเรื่องของ ชีวิตและธรรมชาติของสัตว์นะครับนะในเมื่อเขาชอบสิ่งนี้เราก็ เขาเรียกว่า ให้เขา อยู่ตามธรรมชาติ ก็จะมีผลดี ผลดีนั้นก็คือในเรื่องของ ควาย มีภูมิต้านทานแข็งแรงดีขึ้นนะครับนะ พวกโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ค่อยเบียดเบียน แต่ถ้าเราไม่ให้เขา คุกคีในเรื่องของโคลนตม อยู่อย่างสะอาดนะครับนะ นั้นก็มีทั้งผลดีและผลเสีย ทุกเรื่องมันมีผลดีผลเสีย ควบคู่กันไปนะครับนะแต่ลุงบุญส่งนั้น ทดสอบมาแล้วนั้น เขาก็อยู่ โดยธรรมชาติก็ชอบนอนเขาเรียกว่าโคลน ขี้ควายที่เขา ชอบอยู่ นะครับนะลุงบุญส่งก็ ส่วนใหญ่ ก็ให้อยู่โดยธรรมชาติคือมีผ้าลี่แล้วก็ไม่ต้องมีการมุงสังกะสีแต่ก็ผลเสียก็คือในเรื่องของ การคอกที่ไม่ค่อยแห้งแล้วก็ ถ้าหากว่าเป็นดินลูกรังนี้เขาก็ไม่ค่อยจะนอนเพราะเขาก็คงเจ็บในเรื่องของ ผิวหนังเขานะครับนะเขาก็นอนในเรื่องของ โคลนตมที่ปนด้วย มูลควายหรือขี้ควาย นี่ก็ธรรมชาตินะครับนะที่ลุงบุญส่งต้อง ให้ ท่านที่มีทุนน้อยนะครับนะ ก็ให้เขาอยู่คอกที่ไม่มี มุงได้นะครับนะแต่ถ้าเรามีพร้อมเราก็มุงได้ก็เที่ยว เกี่ยวกับในเรื่องของ เก็บพวกมูลควายขี้ควายเอาออกจากคอกได้สะดวก แต่ของลุงบุญส่งนี่มีหลายตัวครับก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง ให้เขาอยู่โดยธรรมชาติ แล้วสิ่งที่ มีผลดีก็คือลุงบุญส่งก็ไม่ต้องไปเสียในเรื่องของ พวกอุปกรณ์พวก โครงสร้างของคอกนะครับนะ แต่ถ้าเราทำมาตรฐานแล้ว นะครับนะ ก็มีผลดี นะครับนะในเรื่องของ ความสะอาดในหรือความในเรื่องของ ป้องกันในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ใช้ได้ครับแต่ก็มีจุดอ่อนและจุดแข็งอยู่ นี่คือในเรื่องของที่เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาครับ ที่จะต้องให้ค่อยเป็นค่อยไป ถ้าโดยเราที่ เขาเรียกว่า โดยไม่คำนึงในเรื่องของ เขาเรียกว่า ความสมดุลหรือความมีเหตุผลในเรื่องของตามหลัก แนวเศรษฐกิจพอเพียงของร.9ครับ เราก็ ทำให้อยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ใน ที่เราพอที่จะ จ่ายทรัพย์เพื่อมีทรัพย์ไปดำเนินการตามโครงการได้ แต่เราก็ ทำในสิ่งที่เราพอที่จะทำได้ก่อนค่อยก้าวไปทีละก้าวก้าวไปทีละขั้น เราก็จะ ไม่เขาเรียกว่า ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็เจ็บตัวมากนะครับนะเราลงทุนทีเดียว นะครับนะเกิดสภาวะในเรื่องของ ควายราคาตกต่ำมา เราก็ มีสิทธิ์ที่จะขาดทุน ได้นะครับนะนี่ก็คือแนวคิดที่ลุงบุญส่ง ทำไมที่ให้เขาอยู่ในเรื่องของคอกควายที่ยังไม่ได้มุงสังกะสี นะครับนะ แต่ลุงบุญส่งนั้น ก็เข้าใจดีในเรื่องของ โครงการถ้าเรา นะครับนะคิดใหญ่ แล้วคิดแล้วทำได้แล้วมีเงินทุนนี่ลุงบุญส่งก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะคนที่เขามีกำลังทรัพย์มากเขาก็ทำ ความ เรียกว่าฟาร์มควายที่ ถูกสุขลักษณะ เพราะว่าเขามีเงินทุนนะครับนะถึงราคาควายจะตกต่ำอย่างไรเขาก็อยู่ได้ แต่เราในฐานะที่เป็น คนที่ เขาเรียกว่า มีเงินทุนไม่ค่อยพอ นะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยปรับไป นะครับนะ นี่ก็ในเรื่องของที่ลุงบุญส่งให้แนวคิดและข้อคิดในเรื่องของ การทำปศุสัตว์หรือฟาร์มควาย ลุงบุญส่งที่แบ่งให้ลูกเขาให้เขาไปเลี้ยงนะครับนะนั่นก็ประสบปัญหาเหมือนกัน นะครับควายระดับ10กว่าตัวนี้ ก็น่าจะดูแลทั่วถึงแต่ก็ มีปัญหาอีกเช่นเดียวกันนะครับนะไม่ค่อยยอมปล่อยควายออก ในพื้นที่หรือในที่เขาให้และเล็มหญ้า นี่ก็เป็นการเข้าใจผิดในเรื่องของ คนที่ เลี้ยงและดูแล ขาดในเรื่องของ เขาเรียกว่า อิทธิบาทสี่นั่นเองนะครับนะคือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะคือความรักใคร่ในอาชีพนั้น แล้วก็ในเรื่องของความเพียร นะครับนะในเรื่องของ มีจิตใจจดจ่อในเรื่องของ การเลี้ยงควาย นะครับแล้วก็ขาดการในเรื่องของการหมั่นในเรื่องของ ประเมินผลนะครับนะที่ทำไปแล้วนั้นมันดีหรือไม่ดี นี่ก็คือ คนที่ขาดในเรื่องของ อิทธิบาทสี่นี่เองถึงทำอะไรนั้นไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จครับ นี่ลุงบุญส่งให้ข้อคิดว่าในเรื่องของการดำเนินชีวิตนั้นมันจะต้อง ดูเขาเรียกว่าสถานะ ด้วยนะครับนะในเรื่องของ 1เงินทุน2เวลาที่เราจะต้องเป็นที่ต้องดูแลเลี้ยงดูเขา แล้วก็ในเรื่องของ การตลาดนะครับนะก็ต้องดูด้วยนะครับนะเพื่อเราที่จะ ไม่เขาเรียกว่าไม่ผิดพลาดมากนัก นะครับนะ ถึง อย่างไรนั้นเราก็ขอให้พอเลี้ยงตัวเองได้นะครับในธุรกิจได้อันนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับนะแต่ที่สำคัญนั้นลุงบุญส่ง ก็ต้องบอกในเรื่องของอุปกรณ์ในเรื่องของการดำเนินชีวิต ท่านจะขาดไม่ได้เลยคือหลักศีลหลักธรรม นะครับนะตามที่ลุงบุญส่งได้ เคยให้คำแนะนำไปนั่นก็คือในเรื่องของ ความว่างหรือสุญญตาประชาชนคน เขาเรียกว่า คนฆราวาสชาวบ้านๆอย่าง เรานี้จำเป็นที่จะต้องมีสุญญตาความว่างนะครับมาเพราะว่า พุทธเจ้าบอกเน้นเลยนะครับนะเป็นในเรื่องของความไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะสิ่งต่างๆนี้มัน หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่โดยตลอดนะครับนะก็ต้องผันแปรไปตามเขาเรียกว่าสภาพของ ธุรกิจหรือสภาพของอาชีพการดำเนินการเราต้องปรับ ในเรื่องของ แนวคิด และวิธีปฏิบัติไม่ให้ ยึดมั่นถือมั่นอะไร ให้เป็นในเรื่องของ ความเครียดความกดดันความที่เรา ไปยึด มั่น ถือมั่นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เราก็ จะเป็นอันตรายในเรื่องของการดำเนินชีวิตของเราทำให้เรานั้น ไม่มีสิ่งที่ทำให้ใจเรานั้น คลายเครียดได้นะครับก็เกิดในเรื่องของ สภาพร่างกายก็ต้อง เจ็บป่วยขึ้นในเรื่องของความ ไม่ปล่อยให้จิตว่างใจว่าง เช่นเราไปโกรธแค้นโกรธเคืองใครมาเราก็เก็บออกมาเป็นในเรื่องของ ยึดมั่นถือมั่นโกรธเกลียดเขาอยู่โดยตลอดหรือกดดันเราอยู่โดยตลอด ซึ่งไม่มีผลดีเลยนะครับนะหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็ให้ในเรื่องของ ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะครับขอให้มีสุญญตาว่างบางส่วนบางขณะ ก็ได้ดื่มรสหรือ ได้ ชิมลองอมตะ คือในเรื่องของ ความไม่ตายและธรรมนั้นทำให้เรานั้นไม่ตายนะครับนะในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งให้ข้อเสนอแนะและข้อแนะนำในเรื่องของ การ ทำฟาร์มควายอยู่ใน ปรับในระดับวิถีโดยธรรมชาติ นะครับนะ 70-80% นะครับนะลุงบุญส่งก็ให้เขาอยู่ในเรื่องของโดยธรรมชาติเหมาะที่สุดครับในเรื่องของชาวบ้านอย่างเราๆนะครับนะครับขอบคุณครับลุงบุญส่ง ขอนำเสนอในเรื่องของ ธรรมชาติของสัตว์ที่อยู่ ในเรื่องของ โดยธรรมชาติของเขาโดยที่เขา ไม่เขาเรียกว่าไม่ เดือดร้อนในเรื่องของ การกินอยู่เขาก็อยู่แบบง่ายๆอยู่แบบที่เรียกว่า ไม่ เรียกร้องหรือไม่กดดันนะครับนะให้เขาอยู่อย่างไรเขาก็อยู่อย่างนั้น แต่ว่าเราก็ ต้องดูในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการดำเนินธุรกิจด้วยครับ ครับขอบคุณ มากครับผมขอจบไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ